สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็น นะก็ จะพามาทำการเปิดระบายอากาศโรงเรือน เพื่อทำการ ตัดใยเห็ดฟางโรงเรือนของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นหัวบัวที่ใช้ในการตัดใย น้ำที่ใช้ในการตัดใยก็จะเป็น น้ำบาดาลนะก็ ถ้าค่ำกว่านี้เดี๋ยวมันจะสูบน้ำไม่ขึ้นครับ ก่อนอื่นก็เปิด ประตูโรงเรือนระบายอากาศก่อนนะครับ ตัวคลิปหนีบที่หนีบไว้ก็ เปิดออกได้เลย ด้านหลังเปิดแล้วนะ เอาอิฐออกนะครับ อิฐที่ทับผ้าทับอะไรไว้เอาออก โอ้โห ดูควันนะครับ ดูเส้นใยเห็ดฟางของเรา ตอนนี้ก็ ปล่อยให้ความร้อนระบายถ่ายเทออกมาครับ ร้อนมาก หลังจากเปิดโรงเรือนนะครับ ประมาณ 10-20 นาทีนะครับ มีลมผ่านนะ ก็เลยเข้ามาได้ไวครับ เราพามา ชมเส้นใยเห็ดฟางนะครับ ในระหว่างที่ พาชมเส้นใยเห็ดฟางนะครับ เดี๋ยวน้ำพื้น เราก็จะทำการลดน้ำพื้นนะครับ เพื่อปรับอุณหภูมิในโรงเรือน เพราะว่าเป็นโรงปูนนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้น้ำในการล้างทำความสะอาดพื้นไปด้วยเลย เดี๋ยวเรา พามาชมนะครับว่าเส้นใยเห็ดฟางเพชรพญาแลของเรา มีการเดินเส้นใยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใน ช่วงระยะเวลา 3 วันที่เราการทำการบ่มเส้นใยมานะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะเส้นใยที่ กำลังเดินลงวัสดุเพาะนะครับ ก็ มีความคมชัดนะ เดินกินวัสดุได้ดีนะครับ ก็จะ เดินประมาณนี้นะครับสำหรับเส้นใยเห็ดฟางที่เดินกินวัสดุได้ อย่างทั่วถึงนะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะทำการตัดเส้นใยกันนะครับ เพื่อทำให้เห็ด เกิดการเร่งรัดตัวแล้วก็เกิดดอกขึ้นมานะอุณหภูมินะครับ หลังจากที่เราบ่มเส้นใยไปที่มันมีความร้อนจัด ไม่ว่าจะเป็น 38-40 องศาก็ตามนะครับ หลังจากนี้ที่ทำการตัดใย เราจะ ทำการควบคุมอุณหภูมิให้ได้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 35 องศานะครับ เพื่อทำให้เห็ดของเราทำการติดดอกขึ้นมานะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะให้เกิดผลผลิต และอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเติมขึ้นมานะครับ ในการตัดใยก็คือการเปิดรูระบายอากาศ เพื่อเติมอากาศให้กับชั้นเพาะนะครับ เพื่อให้เห็ดมีอากาศในการรวมดอก และมีออกซิเจนในการ ทำให้เห็ดเกิดดอกได้นะ ถ้าเราไม่ทำการ ให้อากาศนะครับ ปัญหาก็คือเห็ดจะไม่ยอมนะครับ เห็ดจะไม่ยอมติดเม็ดนะ <coughs> เนี่ยรูอากาศนะครับหนึ่งเห็ดจะไม่ยอมติดเม็ดนะครับ เห็ดจะบ้าใยนะครับ แล้วก็จะทำให้หลังจากตัดใยไปที่หลายคนเจอปัญหาว่าทำไมตัดใยแล้วถึง บ้าใยใยฟูกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ข้อแรกก็คือดูซิว่ารูอากาศของเราเพียงพอหรือเปล่านะ อย่างที่สองดูว่าวัสดุเพาะของเรามันหนาเกินไปหรือเปล่า มันแมทกับสภาพอากาศ ในปัจจุบันเราหรือเปล่า เนี่ยสภาพอากาศด้านนอกผมนะครับ 38 องศา 40 องศานะครับ เปลือกมันถ้าไปใส่เยอะในโรงเรือนนะครับ มันจะเกิดความร้อนสะสมจากเปลือกมัน แล้วก็มันจะซับความร้อนจากสภาพอากาศมา มันจะทำให้ความร้อนยิ่งเพิ่มทวีคูณขึ้น มันเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนเจอว่าทำไม 10 วัน 15 วันเห็ดถึงติดเม็ด หรือบางคนเจอสภาวะชั้นเพาะแห้งเห็ดไม่ยอมติดเม็ดนะครับ ทีนี้พอฝนตกก็อาจจะติดเม็ดมาเต็มแต่ไม่โตทั้งหมด หรืออาจจะติดเม็ดมาแล้วก็ ระยะเวลานานเกินไปเสื่อมสภาพ ได้ผลผลิตไม่เป็นไปอย่างที่เห็ดติดเม็ดเยอะๆนะ ได้ไม่คุ้มนะครับ ก็ <coughs> เป็นไปได้ทุกอย่างมันต้องแมทกันทั้งหมดนะครับ นี่ผมก็ใส่ไม่เต็มโรงนะครับ อย่างที่ผมพาดู เพราะว่าเปลือกมันโรงนี้ใช้อยู่ประมาณ 800 กิโลนะครับ เพราะว่าผมใส่รถกระบะมารถกระบะมันใส่น้ำหนักเยอะไม่ได้นะครับ กลัวแหนบพัง เพราะว่ารถไม่ได้เสริมแหนบนะครับ ถ้าใส่เต็มที่โรงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 1 ตันนะครับ เป็นเปลือกล้างผสมสดนะครับ แต่ถ้าเป็นเปลือกล้างล้วนก็ 800 กิโลก็เอาอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ ต้องการอาหารจาก เปลือกสดด้วยนะครับ กากสด กากแป้งเละๆเนี่ยนะครับ กากแป้งเละๆแบบนี้ที่เราต้องการ เพื่อเป็นอาหารแล้วก็ปรับความชื้นให้เขานะ โอเคนะครับ นี่ก็จะมี พวกราเขียวนะครับ ราเขียวฝุ่นนะ พวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราปรับ สภาพอากาศในโรงเรือนก่อนนะครับ แล้วก็เราจะทำการรดน้ำตัดใยเห็ดฟาง เนี่ยความชื้นเขายังดีนะ ถ้าเป็นเปลือกสดเยอะครับ ความชื้นชั้นเขาจะดีครับ หลังจากที่ เราเติมอากาศ หลังจากที่เราตัดใยไป มันจะล่อให้เห็ดติดเม็ดได้ดีนะครับ เราก็จะไปควบคุมแค่ ความร้อนในโรงเรือนนะครับ เรื่องความชื้นเราก็จะไม่ได้กังวล มากเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเป็นเปลือกดินก็จะ อาจจะแห้งไว นะครับ
เขาใส่ยางใหม่ได้ไหม
นี่นะครับก็ ทำการ ปล่อยน้ำใส่โรงเรือนปรับ สมดุลสภาพอากาศนะครับให้มีออกซิเจนถ่ายเท ให้มีอากาศที่เพียงพอเติมใส่ แปลงเพาะของเรานะเพื่อให้เห็ดติดเม็ดนะครับ นี่คือเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลนะครับ นี่คือเส้นใยเห็ดฟางที่เดินกินวัสดุเพาะ ตัวนี้ยัง เป็นตัวรองๆนะครับตัวปัจจุบันก็ ทำแม่พันธุ์เสร็จแล้วนะเดี๋ยวรอมาชมกันว่าชุดนี้ที่ใช้เทสแม่พันธุ์ตัวนี้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับในฤดูร้อน ว่าจะ โอเคหรือเปล่านะครับในสภาพ อากาศแบบนี้นะ ก็ ช่วงนี้ก็ถือว่าการทำเห็ดอาจจะ ง่ายขึ้นบ้างนะเพราะว่า มีความ ฝนตกหลายพื้นที่นะครับลดความร้อน สะสมลงได้เยอะนะ นี่ก็เป็นชั้นบนนี่ก็จะชื้นกว่าเพื่อนหน่อย แต่ก็ เราจะลดน้ำไม่มากนะครับ ลดน้ำไม่มากเนี่ยเห็นไหมครับเปลือกสด นะครับนี่ ให้เห็ดของเราให้เส้นใยของเราเขาเดิน กินวัสดุได้นะครับเพื่อที่ เขาจะได้สะสมอาหารเพื่อไปเกิดดอกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามา พักลงสักหน่อยนะครับเพื่อทำการ รดน้ำตัดเส้นใยกันนะ ดูความคมของเส้นใยนะ นี่คือความคมชัดของเส้นใยนะครับ ที่ คุณภาพดีๆเส้นใยจะต้อง ตรงแล้วก็เหมือนปุยหิมะฝนตกแบบนี้นะ นี่ครับเส้นใยจะไม่ฝอยนะครับ เส้นใยจะไม่เป็นฝอย นี่คือลักษณะเส้นใยเห็ดฟางที่ มีคุณภาพและไม่ผ่านการต่อมาเยอะ นะ นี่เลย ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการตัดใยโดยใช้น้ำแรงๆนะครับ แบบนี้ ลดลงให้น้ำมันทะลุไปเลย เนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวเส้นใยจะบอบช้ำนะ แล้วก็อัดแบบนี้ได้เลยครับ เป็นการทำให้เส้นใย ขาดออกจากกันแล้วก็ยุบตัวไปนะครับเพื่อทำการฟอร์ม เพื่อให้เกิดดอกขึ้นมาใหม่ นี่นะ แล้วก็ฉีดหน้าแผงแบบนี้นะแล้วก็ฉีดใต้ถาดด้วยนะ พออยู่ชั้น2นะครับเราก็ฉีดขึ้นถาดบน ฉีดใต้ฐานถาดนะครับ เนี่ยนะฉีดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้ความชื้นเขามาแบบสม่ำเสมอแล้วก็เป็นการนำออกซิเจนจากน้ำเติมเข้าไปในชั้นเพาะด้วย นะครับ แล้วก็ทำการ ลดแบบนี้นะให้เส้นใยมันยุบไปนะครับทุกแผงเลย อันนี้ใส่กากมันไม่เยอะมันก็จะ ตัดถึงนะครับปกติถ้าถาดกว้างกว่านี้ก็ต้องเดินสองฝั่ง ทำง่ายนะครับ การตัดใยเนี่ยครับ ฉีดใต้ถาด เดี๋ยวข้างล่างนี้เราก็ก้มฉีดข้างล่างอีกทีนึง เนี่ยนี่คือน้ำที่ผ่านการตัดใย ถ้าเป็นพื้นดินมันก็จะไหลลงดินไปสะสมในดินนะครับ ถ้าเป็นพื้นปูนเดี๋ยวเราตัดใยเสร็จเนี่ยเราก็ล้างพื้น น้ำเหล่านี้ก็จะออกไปด้านนอกนะ ก็ การทำเห็ดฟางโรงปูนก็จะเป็นการรักษาความสะอาดที่ ค่อนข้าง ดีหน่อยนะครับ เพราะว่า เชื้อโรคเชื้อราจะ สะสมน้อยกว่า เดี๋ยวเราลดใต้ถาดแรกด้วยนะครับ นี่ก็ตัดเสร็จฝั่งนึงแล้วนะ แป๊บเดียวนะครับ ไม่นาน หลังจากตัดเสร็จก็ จะเป็นเหมือน เราไม่ได้หว่านเชื้อนะครับ เส้นใยเขาก็จะหายไป เขาก็จะอยู่ในนี้แหละครับ เขาก็จะหายไป เดี๋ยวเราพอผ่านไปสักประมาณ3วันนะครับ 3-4 วันเดี๋ยวเห็ดก็เริ่มติดเม็ดนะครับ ตรงไหนที่เราตัดไม่โดนไม่ถูก ก็จะมองเห็นนะครับนี่แบบนี้เดี๋ยวเราตัดเพิ่มนะครับ นี่แบบนี้นะ เราก็ ลดตรงนี้ให้หน่อย เนี่ยเราก็ลดเพิ่มได้นะครับ ชุ่มไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าแห้ง มันจะมาเติมน้ำยาก การใช้วัสดุเพาะที่เป็นเปลือกสดเยอะก็ เพราะว่า มันจะช่วยเรื่องความชื้นนะครับ ช่วยเรื่องความชื้น อุ้มได้นาน ไม่ได้เอาบันไดมาปีนนะครับวันนี้ ก็ นะครับ แบบนี้ เปลือกมันไม่หนานะครับ เปลือกมันบาง หรืออาจจะหนาของคนอื่นไม่รู้นะ <laughs> แต่ผมก็ว่าผมบางแหละปกติผมใส่หนามาก ไม่ต้องจี้ขนาดนั้นเดี๋ยวกากสดไหลหนีหมด เพราะว่า กากสดเขาเป็นแป้งนะครับ มันจะถ้าเราจี้นานมากเดี๋ยวมันไหลหนีหมด น้ำแรงมันไปได้ไกลนะครับ ไปได้ไกล ผ้าสีฟ้าไม่ขาด ขาดห้อยนะครับเนี่ยผ้าข้างนอกเป็นผ้าใสนะครับพรุ่งนี้จะขึ้นสแลนนะครับบังด้านหน้าจั่วกับหลังจั่วนะครับ จะ เอาใส่ คานเหล็กตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้อยสแลนลงมา ให้เขาบังแสงแดดตอนเช้ากับตอนเย็นเพราะว่า ทางทิศนี้มันทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศนั้นมันทิศตะวันตกแต่มันจะร้อนเกินไปนะ ก็ หลังจากตัดชั้นบนเสร็จแล้วก็ มาทำการตัดชั้นล่าง นะก็ เหมือนกันครับ ลดให้ชุ่มให้น้ำมันทะลุชั้น เพราะการให้น้ำทะลุชั้น มันก็เป็นการ ถ่ายออกซิเจนจากน้ำเข้าไปในชั้นเพาะนะครับ พอเราลดข้างล่างเสร็จเราก็ลดใต้ถาดด้านบนไปเลยนะ มันจะไม่ได้ไม่วนหลายรอบนะครับ แล้วก็ ลดไปเลย ทีนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวเดินมาดูหน่อยว่า นะฝั่งนี้มันจะตัดไม่ถึงเพราะว่ามันบังมุมนะครับนี่ แต่เราก็เดินรอบฝั่งนี้อีกหน่อยนึงเพื่อตัดขอบทางนี้นะครับแต่น้ำมันเตลิดเห็นไหมครับ ปลายน้ำมันเตลิด เพราะว่า มันไม่ได้เป็น slope แบบนี้นะ มันเป็นตั้งฉาก ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ มันจะไม่โดน เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมอีกทีนึง นะครับ หลังจากตัดใยแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการล้างพื้นให้เรียบร้อย แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย1 คืนนะครับ จะไม่ปิดโรงเรือนนะทำการถ่ายเทอากาศ ออกนะ ก็พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาทำการ ปิดโรงเรือนนะครับ แล้วก็ค่อย คุมสภาพอากาศตามปกติ เพราะว่ารดน้ำไปเยอะเนี่ยมันต้อง คุมสภาพความชื้นให้ได้ไวที่สุดนะครับ ถ้าชื้นมากแล้วไปกักความชื้นมากไป เดี๋ยวราที่มากับความชื้นมากก็จะมาก่อกวนเห็ดอีก ก่อนที่เห็ดฟางเขาจะเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องคอยดูวิธีการดีๆ ว่าควรทำอะไรยังไงนะครับ ดูจากสภาพแล้ว ความชื้นนะ ก็แบบนี้เลย ตัดใหม่ๆก็จะชื้นสูงเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆหมาดของเขาเอง แต่วันนี้ก็ เปิดไว้แบบนี้แหละครับ ให้ลมผ่านนะ ให้ลมผ่านไป เดี๋ยวสายยางพับ ดูน้ำ จากมันนะ ครับ ก็จะ ไปเลย แบบนี้ก็ได้นะครับ ทำให้มันเกิดความชื้นนะ ใช้น้ำแรงตัดไปแล้วนะ อันนี้ลดให้น้ำมันชุ่ม นะ นี่ <coughs> ทำไม่เหมือนที่อื่น หรือเปล่า ก็คอยดูผลลัพธ์นะครับ เราไปดูกันที่ผลลัพธ์ เราอย่าไปดูวิธีการมากมาย เราดูที่ผลลัพธ์ เราต้องดูก่อนว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย เราจะจัดการกับเขายังไงดีนะ แล้วก็กำหนดวิธีการที่จะใช้นะ บางทีเนี่ยแค่ลดให้ใยยุบในบาง สภาพอากาศเช่นฤดูหนาวเนี่ยก็พอ ถ้าไปรดน้ำตกใต้ชั้นก็ไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนรดให้ตกใต้ชั้นไปเลย เป็นการถ่ายเทอากาศให้เขา ก็ไม่มีปัญหาเพราะเรื่องการระเหยความชื้นทำได้ไวกว่าหน้าหนาว นะครับ และการ ฟื้นสภาพความร้อนเขาทำได้ดีกว่า แต่ถ้าเห็ดแห้งในฤดูนี้ยังไงก็ไม่ออกนะครับ ยังไงก็ต้องทำให้ชั้นชื้นไว้ก่อน ประมาณนี้ครับ ไล่อาหาร เน่าอาหารเสียออกจากชั้นให้หมดนะ เพราะตอนนี้ เส้นใยเห็ดเขากักเก็บอาหารเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะเกิดดอกแล้ว ก็เราลาดได้เต็มที่เลยไม่ต้องไปกลัวว่าอุ้ยอาหารจะไหลไปกับน้ำหมดหรือเปล่านะ รดขนาดนี้นะ มันจะหายหมดหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเส้นใยเขาสะสมอาหารตั้งแต่กระบวนการที่เขาบ่มเส้นใยมาแล้วนะครับ เขาก็จะมีอาหารส่วนหนึ่งค่อยๆย่อยของเขาอยู่ในนี้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปกังวลว่า รดเนี่ยน้ำพวกนี้ออกแบบนี้โอ้ยอาหารจะหายหมดไม่ต้องกลัวนะ ปล่อยเลย เรามาดูว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะใช่หรือเปล่า มาดูตอนผลผลิตออกนะ ว่า เอ๊ะมันจะใช่อย่างที่พูดหรือเปล่า เนี่ยนะครับ ก็ลดให้เห็นเห็นเลยแบบนี้นะครับ บางคนไม่กล้าตัดใยด้วยน้ำเยอะกลัวชั้นเปียกนะ กลัว บางคนกลัวเส้นใยหายนะตัดใยแต่กลัวเส้นใยหายนะครับ เราตัดใยก็เพื่อให้เส้นใยมันหายไปนะครับ ให้เขาหายไปนะเพื่อให้เขาเกิดเป็นดอกในระหว่างที่เกิดดอกนี่ไม่อยากเห็นเส้นใยด้วยซ้ำ นะ อยากเห็นแต่ดอกเห็ดเนาะเกิดเป็นดอกเป็นดอกมาเลยนั่นแหละแสดงว่าการคุมสภาพโรงเรือนเราทำได้ดีแต่ถ้ายังมีเส้นใยเดินหนาตึ๊บเห็ดไม่ยอมติดเม็ด นั่นแหละเราแสดงว่าคุมสภาพอากาศยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ ความร้อนในโรงเรือนค่อนข้างสูง เนี่ยครับ ทำไม่ยากนะครับการตัดใย ใช้น้ำเยอะหรือเปล่าเนี่ยก็ ประมาณนี้เลยครับ เป็นงานที่แบบ ง่ายๆแต่ว่าต้องละเอียดนิดนึงนะครับ ต้องละเอียดนิดนึง โอเคนะครับสำหรับการตัดใย คือพรุ่งนี้ผมค่อยจะมาปิดโรงเรือนนะครับ อันนี้ก็จะล้างพื้น น้ำที่ล้างออกมาเนี่ยนะครับปล่อยให้เขา สะเด็ดก่อน แล้วก็จะ ล้างพื้นออกไปนะครับให้พื้นมันมีความสะอาดแล้วก็ให้อากาศภายในโรงเรือนเขาถ่ายเทดีๆนะครับให้อากาศมันโฟลว์หน่อย ค่อยมาปิดโรงเรือนพรุ่งนี้ครับ แล้วค่อยมาดูว่าอีกประมาณ 3 วัน หรือ 2 วัน หรือ 4 วัน 5 วัน เห็ดจะติดเม็ดหรือเปล่า จะติดมายังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ จะมาอัปเดตวิธีการดูแลให้ชมกันนะครับ ว่าเรามีการดูแลในระหว่างที่จะทำให้มันเกิดดอกอย่างไรบ้างนะ ไปละครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สนใจเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลก็ติดต่อตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ เป็นเบอร์ไลน์ แอดไลน์ก็ได้ หรือโทรคุยก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ